หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมมาครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดตู้กาชา เพิ่ม rate เพิ่มโอกาส ทิ้งท้ายทิ้งทวนกันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมซึ่งในส่วนของคลิปที่แล้วเราก็เปิดไปเนาะในส่วนของ ID หลัก ID 2 ID 3 ไปนะครับผมนะซึ่งได้อะไรยังไงหรือเปล่าก็อ่ะเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ลุ้นดูก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับผมนะส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะจากลาไปนะครับผมสำหรับโคลาโบ Dr.STONE เรื่องนี้นะครับผมนะฮะ เราก็ขอเซนคูด็อกเตอร์เซโนสักตัวอีก2ตัวหน่อยได้ไหม <laughs> ในส่วนของ ID ในส่วนของแต่ละ ID ที่ยังไม่ได้นะครับผม ID นี้ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะได้ละมั้งเดี๋ยวดูก่อน เพื่อนๆเคยเจอประสบปัญหาเหมือนผมบ้างหรือเปล่า เวลาเราเปิดกาชาเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะครับ ผมอยากจะหมดความเกลือโดยที่การผมจะสร้าง ID ใหม่ แต่ว่าผมสร้างมากี่ครั้งกี่ครั้ง ก็อาจจะเกลือเหมือนเดิมก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงขอไม่สร้างเอง เพราะผมจะขอแนะนำร้าน NuuBoyShop Shop Shop บริการซื้อขาย ID เกม LINE Ranger ราคาถูกปลอดภัยแน่นอน 100%และทางร้านยังมี ID ให้เลือกหลายๆแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น ID เทพป้ายเหลือง ID โคลาโบเรนเจอร์ที่ไม่สามารถเปิดหาได้แล้ว และยังมี ID แสงมืดด้วย หรือถ้าอยากสุ่มหา ranger เอง ทางร้านก็มี ID ไก่บี้ให้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ กดเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจอยากอุดหนุนอยากสอบถามอะไร สามารถติดต่อทางร้านหรือแอดมินได้นะครับ ที่ร้าน NuuBoyShop Shop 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 ผมไปแอบเปิดแบบหลังไมค์อยู่นะ ว่ามันออกอยู่นะเซนโคใช่ไหมอ๋อยังไม่ออกยังไม่ได้นะ ID ที่4อันนี้เราเปิดอยู่ที่ ID ที่4ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะเปิดเป็นหมดเลยนะ เป็น4 5 6นะครับผม มาเดี๋ยวรับตัวกาชาก่อนแล้วกัน รับไปครับผมตัวกาชา1ใบที่ตัวเกมแจกเหมือนเดิมนะครับผมเนาะแล้วก็จากกิลที่เราซื้อนะครับผม เป็นกระเป๋าตัวกาชานะ โอ้ได้ตัวกาชาเยอะเหมือนกันนะ นี่นะครับผม ดูดิว่าได้เท่าไหร่ ไปฮะ เปิดไป10ใบโอ้ได้น้อยนะ <laughs> น่าจะต่ำสุดเลยนะผมมากสุดก็จะเป็น12ใบนะครับผมลองลงมาก็ เป็น11ใบนะครับผมไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผม ดูดิว่าทั้งหมดผมมีเท่าไหร่ ID ที่4จะได้บ้างไหม68เหรอ6 9 70ซื้ออีก2ใบดิไหนๆก็ไหนๆแล้ว ซื้ออีก2ใบไปเลยนะครับผม นี่มีพอดีเลย ถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือเสียงฝนตกก็ขออภัยด้วยละกันนะฮะ ฝนมันตกฝนมันมา ฟ้าร้องมาพอดีนะครับผมตอนที่ผมอัดคลิปโอ้โหเสียง ถ้า มันดังไปหน่อยรบกวนเนาะเสียงรบกวนดังไปหน่อยขออภัยด้วยละกันเนาะอ่ะโอเค ครบ70ตัวแล้วอ่ะมาหาดูเป็นรอบสุดท้ายแล้วละครับผม ในการเปิดทิ้งท้ายทิ้งทวนแล้วเนาะมาฮะ ID ที่4จะได้สักตัวก่อนที่จะจากไปหรือไม่ Dr.STONE เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบด้วยนะ แล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะก็เก่งพอใช้ได้อยู่นะครับผมเกียร์ก็เหมือนกันด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้เกียร์ก็สามารถเปิดทิ้งท้ายทิ้งทวนก็ได้นะครับผมมันมีเพิ่มโอกาสให้อยู่นะโอ้เป็นเกียร์ธาตุแสงมีอยู่นะเนี่ย เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ก็เปิดได้นะครับผมส่วนผมก็ จะไม่เปิดแล้วกัน ผมขอเก็บ ruby ไปเรื่อยๆจนถึง999 ruby ก็แล้วกันนะกะว่าจะเก็บให้มัน ถึงหมื่นให้ได้นะผมรอบนี้ผมกะว่าจะเก็บให้มันมากๆไปเลยนะครับผมไม่รู้นะว่าจะได้ไหม ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะผมใน2ซีรีส์เก็บดอง ruby เนาะรอบนี้เดี๋ยวก็จะมาอัปเดต ruby ให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะส่วนเป็นคลิปหน้าเนาะ ไม่ก็อาจจะไม่ได้อัปเดตก็ได้แต่คิดว่าเดี๋ยวจะทำอยู่ เพราะว่ารอบที่แล้วมันโดนลบไปเนาะในส่วนของ EP ที่31นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมไปฮะเดี๋ยวลงตู้เซนกูบ้างนะครับผม ออกไหมรอบนี้โอ้โหซามูไรอ่ะเป็น ranger รอบใหม่เดือนใหม่ไม่ใช่ รอบที่ผ่านมานะครับผมก็ใช้ได้อยู่นะหรือเปล่าวะ <laughs> ถ้าจะให้ดีน่าจะเป็นตัวของอันนั้นมากกว่ามั้งไอ ตัวอะไรนะไอโคนิ่งงิ้วเนาะ มาครับผมรอบนี้สักตัวโอ้โหอันนี้ก็เอาไว้ใช้กับตัว บินนะคอมโบนะครับผมเอาไว้ใช้แบบเครื่องสุดท้ายหรือโดดข้ามไปปวดอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ สักรอบหนึ่งจัดไปฮะเดี๋ยวเปิดให้มันเหลือสัก40แล้วกันนะอีกสัก2รอบอ่ะรอบนี้รอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งเนาะ รู้ดีว่าจะได้หรือเปล่า ID ที่4จะเป็น ID เดียวหรือเปล่าที่เกลือหรือยังไง จัดมาเลยครับผม ไปฮะรอบนี้ ขอหน่อยขอหน่อยสักตัวอันนี้เปิดทิ้งท้ายแล้ว <laughs> ทิ้งท้ายก็ต้องจัดมาสักตัวหนึ่งแค่โอ้ไม่ออก อ่ะไม่ออกก็ไม่เป็นไรผมก็ต้องสู้ต่อไปนะ ส่วนเกียร์ก็น่าเสียดายนะผมที่จริงอยากจะเปิดมากๆเลยนะผมอยากจะพัฒนาทีมให้มันเก่งขึ้นมากกว่านี้เลยนะครับผมแต่ว่าก็อ่ะไม่เป็นไรเกียร์เดิมๆก็พอจะโหดตึงใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมมันก็ดวงดีเปิดได้บ้างนะครับผมไม่ได้บ้างเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเปิดได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกียร์กบเกียร์นั่นนี่โน่นที่เป็น7ดาว8ดาวเนาะแต่อ่ะก็ใช้แค่นี้ไปก่อนนะผมเดี๋ยวเก็บ ruby ครบขนาดไหนเดี๋ยวเราก็มาถล่มทลายเปิดแล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆก็รอรับชมรอติดตามหน่อยละกันนะสำหรับซีรีส์999 ruby โอ้โห จะถึงเมื่อไหร่ไม่รู้อะ <laughs> แต่ผมว่าคงอีกนานเนาะไอดีนี้นะครับผม โอเคมาลุยกันต่อ ID ที่ 5 นะครับผม มาดูดีว่าจะเป็นยังไงครับผม ได้โคลาโบ มาเพิ่มเติมอีกบ้างไหม ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะเปิดได้ น่าจะเซนคูแล้วมั้งหรือไม่ก็ด็อกเตอร์เซโนว่ะจำไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตไปดู อันนี้ก่อนจำไม่ได้ แต่ว่าจำได้อยู่ว่าเปิดได้นะ <laughs> เปิดได้แต่ยังไม่ได้ปั้น ตัวไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นด็อกเตอร์เซโนมั้ง ตอนนั้นเปิดหลังไมค์นี่ไง แค่ทำเปลี่ยนเป็นร่างอันนี้เฉยๆเดี๋ยวหาเซนคูต่อกันแล้วกัน ส่วนรูบี้เก็บไว้นะครับผม ตัวกาชาก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ ที่จริงตอนนั้นน่าจะ มีประมาณ 70-80 กว่าตัวมั้ง เพราะว่าเราแบบจบ stage วิ่งจบก็รับตัวกาชาเนาะ แล้วก็มาเปิดดูนะผม ตอนนั้นมันมี อะไรแบบปัญหานิดหน่อยก็เลยไม่สามารถลงคลิปได้เนาะ โอเค รับตัวกาชาไป อันนี้ก็รับเพิ่มเติมมาได้อีกนะแล้วก็จากกิลที่ซื้อ เปิดไปเลย โอ้ รอบนี้ EP นี้ <laughs> เปิดเป็นรอบสุดท้าย โค้งสุดท้าย เปิดทิ้งท้ายทิ้งทวน รู้สึกว่ารอบนี้ ID 456 จะได้แค่ 10 ตัวกาชาแล้วมั้งเนี่ย ส่วน ID ที่แล้วได้แค่ 12 ตัวกาชา อ่ะ ไม่เป็นไร ไป เดี๋ยวเปิดอีก สัก เหลือสัก 50 ไม่ก็ 60 แล้วกัน เปิดไม่ต้องเยอะหรอก เพราะว่าเราก็ ไม่ต้องการอะไรมากขนาดนั้น เพราะว่าธาตุไฟผมน่าจะมี ถ้าจะไม่ผิดมีตัวนี้อยู่ มีตัวเก่งอยู่นะ เมกุมินเนาะ แล้วก็ ไฟผมเยอะอยู่ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ผมเล่นทีมเดิมได้อยู่ มาหาเซนคูเลยครับผม จัดไปฮะ ดูดิว่า 5 ใบจะเฟี้ยวเหมือนกับ ID ที่ 3 ไหม ใช่ไหมวะ เหลือ ID ไหนวะ <laughs> ที่เปิดได้ <laughs> ปุ๊บ 5 ใบแรกได้เลย แบบพอเลยนะครับผม นึกว่าจะ ไม่ซ้ำรอยเดิมเลย <laughs> ไม่เป็นไร ไปฮะ ฮึบ เดี๋ยวเปิดเหลือสัก 60 ตัวเนาะ ไม่ต้องเปิดมากหรอก รอบนี้เป็นไงบ้าง ขอไม่กดข้ามนะ ขอลุ้นดูหน่อย ไหนดูดิ <coughs> ตัวเกลือนะ โอเค จัดไป อีก 2 รอบสุดท้าย สักตัว สักตัว ก่อนที่จะไปเปิดในส่วนของ ranger เดือนหน้านะครับผม เดือนหน้าก็น่าจะเก่งนะ คิดว่านะครับผม เห็นว่าเป็นตัวบินไหม หรืออะไรยังไง <laughs> ตัวไหนก็ช่างขอให้เก่ง ก็พอแล้ว มาผมลุ้นดูไปพร้อมกันนะฮะ ดูดิว่าจะได้ไหมในส่วนของด็อกเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ เซนคู ID นี้ ID ที่ 5 จัดมาให้หน่อยสักตัว เอา จัดมาก็ จริงปะเนี่ย เฮ้ย อันนี้คือ ขอสุดท้ายก็ขอมาก็จัดให้ เฮ้ย ได้เฮอ่ะ โอ้โห อ่ะเพื่อนๆไปเปิดด่วนเลยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนยังอยากได้อยู่นะครับผมเพื่อนๆคนไหนเปิดไม่ได้ก็ไปเปิดเลยครับผม <laughs> มันได้จริงอ่ะ อันนี้ขนาดผมเข้าเกมมาเป็นตัวอะไรวะจำไม่ได้ แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่ด็อกเตอร์เซโนแล้วก็ไม่ใช่เซนคูนะ ไอดีเนี่ยผมเข้าหน้าเกมมาเป็นน่าจะเป็นตัวอื่น ไม่เป็นตัวของเกนก็เป็นตัวของสแตลลี่ใช่ไหมเฮ้ยได้เฉยอะได้เซนคูเฉยกะว่าจะเปิดอันเนี้ยใบสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าได้ก็โอเคสรุปได้ทั้งคู่เลยนะผมสำหรับ ID ที่ 5 นะครับผมถ้าจะไม่ผิด ID ที่ 5 แล้วก็ ID ที่ 3 ใช่ไหมผมเปิดได้ ทั้งคู่เลยด็อกเตอร์เซโนแล้วก็เซนคูนะครับผมนี่เลยนะฮะเดี๋ยวขออวดหน่อย <laughs> ส่วนเกียร์ไม่ได้นะไอดีนี้เกียร์ไม่ได้ ผมเปิดแต่ผมเปิดรูบี้หาแค่เกียร์อย่างเดียวด้วยนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับผมแบบมาออกแค่ ID เดียวนะผมก็คือ ID ที่ ID ที่ 1เนาะ ID หลัก ID เดียวที่เปิดได้ในส่วนของเกียร์ ธาตุแสงนะผมอุปกรณ์อะไรนะ อุปกรณ์ถุงเครื่องมือของเซนคูนะครับผมอันนี้เนาะก็เกียร์ธาตุแสงที่มันเพิ่มการ์ดอยู่ ก็ไปเปิดได้นะครับผมนั่นแหละผมเปิดได้เนาะ ก็ดีใจนะผมที่เปิดได้เอามาใส่ให้บาวแล้วโหดขึ้นเยอะเลยนะผมแบกทีมได้ตึงขึ้นมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเปิด ID ถัดไปเนาะ โอเคฮะมาเปิดกันต่อ ID สุดท้ายของคลิปนี้แล้วก็รอบนี้รอบสุดท้ายจริงๆแล้ว <laughs> สำหรับโคลาโบ Dr.STONE นะครับผม ถ้าจำไม่ผิด ID นี้ไปเปิดหลังไมค์เหมือนกันแต่ว่าน่าจะไม่ได้นะสักตัวน่าจะไม่มี เซนคูด็อกเตอร์เซโนไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวดูสะสมแป๊บหนึ่งนะครับผมได้มาบาง ID ก็ไม่ได้ปั้นมาเล่นมาใช้เลย <laughs> อ๋อได้เซนคูแล้ว ปั้น max เราด้วยนะครับผมเหลือหายแค่ ด็อกเตอร์เซโนเนาะโอเคโอเค ปั้น max แต่ยังไม่ได้ใช้โอเคมา เดี๋ยวรับตั๋วกาชา เดี๋ยวเราไปลุยหาด็อกเตอร์เซโนทิ้งท้ายทิ้งทวนโคโลโบ Dr.STONE รอบสุดท้าย สำหรับรอบนี้แล้วนะครับผมโคโลโบนี้เนาะมาฮะ ไม่อยากให้ไปเลยนะผมชอบเรื่องนี้มากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เอาไว้โอกาสหน้าก็ได้ซึ่งไม่รู้นะว่าจะมาอีกไหม <laughs> รอบนี้มันก็ มาเป็นแบบซีซั่นแบบสุดท้ายเลยอ่ะ ถ้าจะให้มันมาอีกต้องรอให้มันทำอนิเมะมาเป็นซีซั่นถัดไปอีกเนาะซึ่งผมยังรอซื้อคาสะอยู่นะ <laughs> อยากได้มากๆเลย ไปฮะสมดวงไปจะได้สักกี่ตัวเอ้ย yes ได้12โอเค นึกว่าจะออกแค่10ใบอย่างเดียวซะแล้วคลิปนี้ มาฮะ มีทั้งหมด 87 ตัวกาชาเดี๋ยวเหลือสัก 60 ตัวกาชาแล้วกันนะฮะ เอาไว้ค่อยไปลุ้นในส่วนของ ตัว ranger เดือนหน้านะครับผมแสงมืดเนาะซึ่งคาดว่าคนนั้นจะเป็นแสงแหละ ไม่ก็มืด แต่คิดว่าคงเป็นแสงนะผมนะ คิดว่าอย่างนั้น 5ใบแรกเลย โอ้ ไม่ออก <laughs> อ่ะจัดไป ส่วน ruby แน่นอน เช่นเคยเหมือนเดิม เก็บไว้นะครับผมอ่ะเพื่อนๆก็ทำตามผมแนะนำได้นะควรเก็บไว้แล้วนะครับผม ส่วน ruby ก็ ไอ้ส่วนตัวกาชาก็ แบ่งเปิดสักเล็กสักน้อยหนึ่งก็ได้ครับผมถ้าเพื่อนๆแบบอยากได้ในส่วนของโคลาโบรอบนี้จริงๆนะครับผม ผมก็อยากได้จริงๆแล้วเนี่ย ก็เลยมาเปิดหานะ อ่ะก็เลยแบบ ก็ออกนะฮะ ได้เฮนะ คลิปนี้ได้เฮอยู่ แต่ขอเฮอีกรอบนึงได้ไหม ไอดีสุดท้ายแล้ว เอาฮึบ ไปฮะเรื่อยๆครับผมเหลือเปิดให้มันเหลือ60ตัวกาชานะ60ตัวกาชาที่เหลือค่อยไปเปิดหา ranger เดือนหน้าเอาดูดิว่าจะได้บ้างไหม60ตัวกาชาในส่วนของ ranger รอบหน้าเดือนหน้านะครับผมคิดว่าคงจะออกยากเลยนะ แม้แต่100ใบยังออกยังไม่ออกเลยนะผมบางไอดีของเพื่อนๆเนี่ย ก็ไม่ออกเนาะ100 200ใบผมก็เห็นใจอยู่เหมือนกันนะเก็บต้องนานหรือดองไว้แบบ จริงๆอ่ะ <laughs> ตัวเกมก็แจกเยอะด้วย สุดท้ายก็ไม่ออก อันนี้ก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะ เพื่อนๆก็ถ้าไม่ได้จริงก็ถ้ามีงบก็เติมได้นะ หรือถ้าไม่ไหวจริงก็เข้าไปหาซื้อ ID ใหม่ก็ได้นะครับผม หรือสร้าง ID มาก็ได้นะ แล้วมาเปิดเพิ่มเติมเผื่อมันเปิดได้นะครับผม มารอบสุดท้ายแล้ว ดูดิว่ารอบสุดท้ายจะเหมือนกับ ID ที่แล้วไหม <laughs> ออกเฉยเลยนะ ID นี้ขอบ้างได้ไหม รอบสุดท้ายท้ายสุดตึงๆ ไม่กดข้ามด้วยดูดิว่าจะออกบ้างไหมด็อกเตอร์เซโนนะครับผม เมื่อกี้ออกเซนโคนะ แต่อันนี้ขอเซโนเซโนเซโนโอเซโนต่อมา <laughs> โอเค ไม่ออกนะ ID นี้ ID ที่ 6 สรุปได้แค่เซนคูอย่างเดียวเนาะอ่ะไม่เป็นไร ได้เซนคูก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าก็เห็นไหมมันต้องเปลี่ยนทีมบ้างสักเล็กสักน้อยเนาะ หน้าทีมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เกียร์ก็เหมือนกันต้องหาด้วย แต่ว่า <laughs> มันเปิดไม่ได้จริงสำหรับ เกียร์โคโรโบรอบนี้นะครับผม เปิดไม่ได้จริงมันได้ยากอ่ะ ออกยากจริง ถ้าอย่างน้อยมันไม่ออก8ดาวก็ออก7ดาวก็ได้ แต่นี่มันไม่ออกเลยนะผมแบบ ออกแค่ ID หลัก ID เดียวนอกนั้นก็ออกก็คือออกเป็น ID บาง ID ก็เป็นแบบ เป็นเกียร์6ดาวเนาะ ก็ตามนั้นแหละนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคนไหนไปเปิดกาชากันในส่วนของโคลาโบ Dr.STONE ทิ้งท้ายทิ้งทวนเหมือนกันกับผมเนี่ยก็ขอโชคดีมีชัยขอให้เปิดได้แล้วกันนะเหมือนผมเนาะ ขอให้ไม่เกลือนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้จริงๆเนาะเกียร์ก็เหมือนกันด้วยนะครับผมในส่วนของเกียร์ธาตุแสงเนาะมันเป็นเกียร์ค่อนข้างที่แบบว่าดีมากๆเลยนะผมทั้ง ranger โคลาโบ ranger รอบนี้ด้วยนะครับผมนะในส่วนด็อกเตอร์เซโนแล้วก็เซนคูเนาะใช้งานได้ดีจริงๆนะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้มากๆเลยนะครับผมเนาะก็โชคดีนะครับผมเนาะสุดท้ายก็ขอฝากร้านด้วยหน่อยละกันนะครับผมผมก็จะพูดแค่ประมาณนี้ละกันนะ <laughs> ก็ ไปอุดหนุนกันได้เนาะถ้าเพื่อนๆอยากได้ในสองไอดีLINE ranger ราคาถูกเนาะไปอุดหนุนกันได้นะเพื่อนๆสนใจนะครับผมเนาะผมไม่อยากพูดมากกว่านี้ละเพราะมีปัญหาก็คือเรื่องปัญหาสปอนเซอร์นี่แหละนะครับผมเนาะโอเคนะครับผม ปัญหาอะไรก็คือปัญหาที่ <laughs> ผมโดนลบคลิปนี่แหละนะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูมาถึงขนาดนี้ก็จะรู้นะว่าผมไม่ได้ว่าขี้เกียจหรือหายไปไหนนะ ก็ <laughs> นั่นแหละ มันไม่ได้จริงนะผมมันติดปัญหาเนาะใน2เดือนเนี้ยเดือนที่แล้วยอมรับอยู่ว่าขี้เกียจหรือมีปัญหาในสองการเครียด ยอมรับอยู่แต่อันนี้คือมันไม่ได้จริง <laughs> ลงไปได้นะขออภัยด้วยหน่อยละกันนะครับผมเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าก็ จะพยายามลงทีจะพยายามลงได้ทีๆแล้วแหละนะครับผมแม่จะลิ้นพันไปไหนโอ้ให้ตายสิ <laughs> โอเคพูดแค่นี้พอแล้วกันเดี๋ยวมันจะไปเลยเถิดไปมากกว่านี้แล้วหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไปกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับ
Following the light that sets me